สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกูรูพาเฮงและท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแอดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอดจะพาทุกท่านมาดูแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดนี้ แอดขอพาทุกท่าน ย้อนมาดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเลขที่ออกคือ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ สามตัวบนออก เจ็ด เก้า สี่ สองตัวบนออก เก้า สี่ สองตัวล่างออก สาม เจ็ด นะคะ แต่ถ้าดูจากกลุ่มเลข หก ตัว สองตัวล่างจะเป็น ศูนย์ สอง นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น หนึ่ง และรอง หก นะคะ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เพราะแนวทางตัวเลขที่แอดวางไว้งวดล่าสุดหลุดนะคะ หลุดหมดทุกชุดเลย ช่วงนี้ยอมรับค่ะว่าแนวทางไม่เข้าเลยค่ะ หลายงวดติดนะคะ ที่ทั้งเลขเด่นเลขรองแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเลขเจาะก็ตามไม่เข้าเลยนะคะ แอดก็รู้สึกเออท้อแท้เหมือนกันเนาะที่แบบเออบางทีแนวทางที่เราให้อะมันไม่เข้า ก็ยอมรับตรงๆแหละว่าพลาดต่อเนื่องมาหลายงวดจริงๆค่ะ แม้ว่าช่วงนี้แนวทางจะยังไม่เข้านะคะ แต่ยังไงก็บอกตามตรงว่าแนวทางทุกงวดที่ที่แอดเลือกมาให้เนี่ยก็พยายามคัดสรรอย่างเต็มที่แล้วอย่างนั้นนะคะ ยังไงก็หวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจนะคะ แล้วก็ยังให้กำลังใจแอดเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าช่วงนี้ใครยังรู้สึกไม่มั่นใจในแนวทางนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ รอสังเกตการไปสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ลงทุนน้อยๆไว้ก่อนก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งเทหมดหน้าตัก เพราะช่วงนี้บอกตามตรงว่าในส่วนของแนวทางหวยลาวพัฒนา ค่อนข้างที่จะแบบหลุดนะคะ หลุด หลุดแอดก็พยายามที่จะไป หาตัวเลขที่จะเอามาให้ แต่ก็แบบเออมันก็ไม่เข้านะคะ ยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะ ก็อย่างที่แอดพูดเสมอนะคะว่าไม่มีใครสามารถรู้นะคะว่าผลรางวัลมันจะออกเลขตัวไหนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกการติดตาม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่สบายแอดขอให้หายไวๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภในงวดนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ดูคลิปจนจบและอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อแอดเองก็จะได้มีรายได้ และมันก็เป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ